สบายดีสบายดีเอฟซีมาพอบหอกับสองกีนน้อยร้อยดีล่ะเอาพอบหอบกันตอนเศร้าพี่น้องบรรยากาศตอนเศร้าตะเว้นบททันขึ้นพี่น้องบรรยากาศตอนเศร้าพี่น้องถ่ายเอฟซีถ่ายเอฟซีถ่ายุงป้าเอาอาบึงบรรยากาศตอนเศร้าอื ลมหนาวมาเลยอากาศตอนเช้าดีด <est> ีพี่น้องอากาศตอนเช้าดีอิลีอิ่มรอเย็นสบายน้าน้อโน้อ con sau vâng nhà cả con sau panda people panda people kêu pet kêu cai mót phai chắc lẽ เฉพาะตะเพ็ดกับบริพอได้ขูเครื่งจะหน่อยเฮาซิมาตักใหม่พอเฮามีหมูอยู่2อตัวไป หมูพี่น้องมาเลยัฮงหมูแล้วแล้วันนี้พี่น้องมีหมูสองโตพี่น้องขายนี่ขายนี่นี่สิขายออกนี่หมูผูนี่จงเม็ดต่หมูแม่มนี่ซากมันกัดกันพี่น้อง กัดกันตลอดเลยทันทันทัน,ทนว้าวหน่องไม้ดังเมื่อกี้นี่ก้อนน้อยนี่หน่องไม่ออกจ็กหน่แล้วนี่ให้เดาสามหน่อพี่น้องก้อนี่ให้เบิ่งก้อมันเดินนี่ก้อแต่ว่าผลงานบ่ธรรมดาพี่น้องเอากวัวเมียนกวัวเมียนเป็ดสิกินกวัวเมียนคือเกา่าปลายมันยาวปลายปลายปลายพี่น้อง เกือเป็ดกระไก่แล้วเลยอย่างเมะเฮือนตบอนค่ขาไปด้องต้นขาน้อยค่อยขาไ้้นี่เด้ออืมเครือขคืนไรอยากได้ผสมปลาน่อยเนาะอืมพ้ายากได้มาเอาเนาะ กดคอมเมนต์กดติดตามสองทิพน้อยร้อยลียล,า,ลาสาวะสาวบม่ว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ฝากกดติดตามให้สองทิพน้อยร้อยลียลาเ,เด้อพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตอนเช้ามืนี้ลาไปก่อนสบายดี